เราตม่เล่นเกมแลลตงไม่เล่เกมใหญ่ต้ไม่เล่นเกมใหญ่ผมทำต้อม่เล่นเกมอายเครื่อเกมหมดยายัม่อมดทำไม่เนเกมเอาอายเคื่อเกมเ้ยมือเขาจะขาดมือเขาจะขาดอย่างครับาม่นเกมอาย จากเลยฮะไม่นได้วยฮะอะจะมาเล่นเกมอันเลอะอีกฮะขอบับดีมาน้องคบกันหนากะ็ซื้อได้บ่ คู <ih az violin beeping> ่น้เป่าเอออัเจอึงน่งน้อนต่แก็วันเช้ามนี้ยงม่องอาม่อหม่เดี๋ยบอนเป็นานไหมสั้นนมเี้ยป่ามันก็ช้าลงมาเนี้ยนี่นอะไเปนนี่นี่นี่ะเป็น เดินเท้าเดินเล่นเดิน่นนุ่นวิ้งวิ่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 งเล่นนิ่งเล่นนี่หมดท่าไม่เล่นไอ้ มันอยู่รุมมันอยู่รุมอะไรมัวอาวมันคือทึ้งเยวฟาอมขึ้นขึงเยวฟาอมขึ้นข้างรอยี่้านไมีเกินอายนี่ฟ่ง ให้ก็คืออยากดูไอหามแล้วมันนล้กระเือนอ่ะมึงค <c oughs> ืนทึ่งหัวเห้ดก็ง โอ้เอาเมิร์ดอนห้าแล้วอีกต่อก็ขึ้นไปเอามาเห็ดนางแล้วขาไปขึ้น่ยแล้วขอด้วงใหมนี่ชงน้อง